คานูบาแว็กคืออะไร ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้แก้มจะมาให้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็มาอธิบายต่อจากคลิปที่แล้วก็คือเรื่องคานูบาแว็กนะคะ วันนี้แก้มจะมาแนะนำวิธีการใช้ แล้วก็มีข้อดีข้อเสีย การใช้คานูบาแว็กเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
คานูบาแว็กนะคะ ก็อย่างที่แก้มเคยอธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เขาเนี่ยถูกออกแบบมาจาก คานูบาปาล์มนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยแก้มก็จะมีทั้งมาสาธิตวิธีทำให้ดูนะคะ แต่ปัจจุบันนี้คานูบาแว็กเนี่ยมันก็ถูกผสมกับสารเคมีหลายๆตัวเพื่อที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดูแลรถยนต์เพิ่มมากขึ้น แก้มก็จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ คานูบาเนี่ยเขาถูกออกแบบมาเพื่อปกป้อง ยู วี ค่ะ แต่ตัวนี้ที่แก้มเอามาให้ดูก็เป็นโพลิสนะคะ ก็จะมีน้ำยาขัดละเอียด ซีแลนด์ แล้วก็วิธีการใช้งานมันก็จะใช้ขัดพร้อมชักเงานะคะ แก้มก็จะแนะนำลูกค้าเนี่ยใช้แบบนี้จะดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็ดีเช่นกัน เดี๋ยวแก้มเนี่ยจะพาไปสาธิตวิธีการทำนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้แก้มจะใช้ของ แม็กไว นะคะ เป็น คานูบาโกคาร์ด รุ่นแรกๆเลยค่ะ ค่ะ ข้างในเดี๋ยวแก้มจะเปิดดูนะคะ มันเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้แก้มใช้ใช้แล้วนะ ค่ะ แล้วก็เขาจะมีฟองน้ำมาในตัวให้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะ warm น้ำยาหน่อยเนาะ เราจะ warm ให้ มันคือขี้ผึ้งอะ เรา warm เขาหน่อย warm ให้น้ำยาเขา ได้อุณหภูมิที่อุ่นๆนะคะ แล้วขี้ผึ้งเขาก็จะดูอ่อนตัว ค่ะ body รถยนต์ก็ไม่ไม่ร้อนนะคะ เย็น เอาตามสะดวกนะคะ จะเนี่ยแก้มใส่ประมาณนี้แล้วกัน นี่ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวแก้มจะใช้แบบวน จะวนก็ได้นะคะ จะทำแนวตั้ง แนวนอนก็ได้ เอาเอาตามสะดวกนะคะ อันนี้ใช้งานง่ายที่สุดแล้วค่ะ ใน ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลรถยนต์นะคะ โอเค ค่ะ หลังจากที่เราลงน้ำยาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าน้ำยาเขาเซ็ตตัวหรือยัง ก็วิธีของแก้มนะคะ ก็ลองเอาไปใช้ดูก็ได้ค่ะ เราก็ลากนิ้วมือเรานี่แหละ ว่าน้ำยามันมากองไหม ถ้ามันไม่มากองก็แสดงว่าใช้งานได้ โอเค เริ่มเช็ดเลยค่ะ แก้มก็จะเช็ดบนๆ ผ้าก็ สักสองผืนกำลังดีนะคะ หลังจากที่แก้มเคลือบแล้วนะคะ แก้มสัมผัสว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะดูลื่นมือ smooth มือนะคะ แต่ฝั่งที่ยังไม่ได้เคลือบอ่ะ มันก็จะไม่ค่อย smooth นะคะ อันนี้ก็จะปกป้อง ยู วี ได้นะคะ พวกขี้นกยางไม้อะไรพวกนี้ก็ได้ระดับหนึ่งนะคะ ไม่ไม่ได้เยอะนะคะ ตัวนี้เวลาโดนน้ำเนี่ยเม็ดเขาจะไม่กลม เนื่องจากว่าเขาไม่มีส่วนผสมของ hydrophobic นะคะ แต่ตัวนี้บางรุ่นเนี่ยที่เป็นขี้ผึ้งก็จะมีแบบผสมด้วย ถ้ามีสารตัวนี้มันก็จะเป็นเม็ดน้ำวงกลมนะคะค่ะ ข้อดีของคานูบาแว็กนะคะ ก็จะมีการหนึ่งเลยนะคะ ก็คือใช้งานง่าย ใช้สามารถใช้กับฟองน้ำทาได้เลยนะคะสองก็คือราคาประหยัดนะคะ มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันนะคะ แล้วก็สามอายุการเก็บรักษาของเขาเนี่ยก็จะมีอายุการใช้งานที่แบบปีสองปีอย่างเงี้ยค่ะ แบบเก็บรักษาง่ายนะคะสี่น้ำยาตัวนี้นะคะก็สามารถใช้ร่วมกับสมมติว่าเราไปเคลือบแก้วมา แล้วเราอยากจะเคลือบตัวนี้ทับใช้ได้นะคะ แล้วก็ห้านะคะเขาถูกออกแบบมาเพื่อป้องกัน ยู วี นะคะเขาก็จะป้องกันความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็หกนะคะ เวลาที่เราล้างรถยนต์แล้วเนี่ยประมาณสักเจ็ดวันเราล้างรถแล้วอยากจะลงตัวนี้ใหม่ ก็ง่ายเลยค่ะนะคะ อันนี้คือข้อดีของคานูบาแว็กนะคะ คานูบาแว็กนะคะ ก็มีข้อเสียเช่นกันนะคะ ก็คือ อ่าหนึ่งเนี่ยนะคะ การป้องกัน ยู วี เขาอ่ะอยู่ระยะสั้นก็คือประมาณสองสัปดาห์นะคะ แล้วก็ล้างก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ข้อเสียข้อที่สองจากที่เราสัมผัสก็คือ ฝุ่นเนี่ยมันจะเกาะรถเยอะ เนื่องจากมันเป็นขี้ผึ้งนะคะ ฝุ่นเนี่ยมันจะรู้สึกว่ารถถ้าเป็นรถสีดำจะเห็นได้ชัดว่ารถเราอ่ะมีฝุ่นเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสามนะคะ ไม่ค่อยทนกับสารเคมีตัวอื่น อย่างเช่น ถ้าเราเคลือบตัวนี้ไป แล้วไปโดนยางมะตอย มันจะมีสเปรย์ยางมะตอย ซึ่งจะเป็นเคมีนะคะ เวลาเราฉีดเนี่ย น้ำยาพวกนี้ก็จะถูกหายไปกับน้ำยาเคมีตัวนั้นเลย อันนี้มันก็จะไม่ค่อยทนนะคะ อันนี้ ข้อเสียจากที่ที่เราสัมผัสกับน้ำยาตัวนี้ได้นะคะ ก็คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าเราจะเลือกตัวไหนกับรถยนต์ของเราค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชมแล้วสนใจผลิตภัณฑ์แก้มก็มีจำหน่ายนะคะ ถ้าสนใจบริการแก้มก็มีบริการนะคะ มีโปรโมชั่นล้างสีดูดฝุ่น สามร้อย ล้างสีดูดฝุ่นเคลือบเงาเคลือบกระจกอบโอโซน ห้าร้อย นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นเคลือบแก้วรถยนต์นะคะ ราคา แปดพัน บาท ดูแลผิวแก้วให้ สอง ปีนะคะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ มีของแถมด้วยค่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาแก้มได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้แก้มแถมเคลือบแก้วนะคะ ทุกคันเลยนะคะ วันนี้แก้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แก้มหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณที่เสียสละฟังแก้มจนจบนะคะ แล้วพบกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ